คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสตูลเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็ได้มีการตรวจยึดน้ำมันเถื่อนกลางทะเลจำนวนมากกว่า 6,000 ลิตรมูลค่ารวมก็ประมาณครึ่งล้านนะครับซึ่งน้ำมันส่วนนี้ก็นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านครับ โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่ด่านศุลกากรตำมะลังอำเภอเมืองสตูลนายยุทธภูมิทันทรักษ์นักวิชาการศุลกากรชำนาญการหน่วยสืบสวนปราบปรามสตูลปากบาราร่วมกับด่านศุลกากรสตูลและก็ศรชลสตูลบูรณาการกำลังกันนำเรือศุลกากร 807 ออกลาดตระเวนกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายในน่านน้ำ พบเรือประมงต้องสงสัยที่บริเวณหัวแหลมเตะปูยูหมู่ที่ 1 ตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูลครับเจ้าหน้าที่ก็จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบพบว่าเรือลำดังกล่าวนะครับเป็นเรือที่มีสมรรถนะสูงเห็นได้จากว่ามีเครื่องเรือจำนวน 2 เครื่องขนาด 300 และก็ 250 แรงม้ามีความผิดปกติจากเรือประมงทั่วไป แต่บนเรือลำดังกล่าวก็มีเครื่องมือประมงที่วางไว้เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่ก็จึงนำกำลังเข้าปิดล้อมแต่ด้วยความที่คนบนเรือไหวตัวทันครับจึงใช้ความเร็วหลบหนีไปหลังจากการตรวจสอบก็พบว่าเรือลำดังกล่าวไม่มีทะเบียนและก็มีการดัดแปลงเพื่อบรรทุกน้ำมันเต็มลำประมาณด้วยสายตาก็พบว่าน่าจะมีประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ลิตรเชื่อว่าเป็นน้ำมันดีเซลที่มีการต่อท่ออุปกรณ์ในการสูบน้ำมันเข้าออกจากเรือครับนายยุทธภูมิระบุว่าปฏิบัติการกวาดล้างลักลอบสิ่งผิดกฎหมายในครั้งนี้ ด้วยการสืบทราบมาว่ามีการลักลอบนำเข้าน้ำมันหลบหนีภาษีมาเป็นจำนวนมาก เชื่อว่าเรือลำดังกล่าวเป็นเรือที่นำน้ำมันเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเข้ามาขายในฝั่งจังหวัดสตูลโดยราคาน้ำมันที่ผันผวนทำให้เกิดการลักลอบจึงทำการยึดเรือของกลางมีมูลค่ามากกว่า 200,000 บาทพร้อมกับตรวจยึดน้ำมันหลบหนีภาษีกว่า 6,000 ลิตรมูลค่าก็ประมาณ 210,000 บาทครับ ในช่วงที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกกำลังผันผวนและก็ราคาน้ำมันในประเทศของเรามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซลหรือว่าน้ำมันเบนซินการที่ราคามีความแตกต่างกันขนาดนี้ก็จึงมีขบวนการที่นำน้ำมันเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายในพื้นที่นะครับก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องป้องกันและปราบปรามกันต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามข่าวจากทีมงานของเรานะครับสวัสดีครับ